ณ วัดเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มผู้หนึ่งบวชเข้ามาเป็นพระภิกษุ ด้วยแรงอ้อนวอนจากบิดามารดาที่หมดหนทางอบรมสั่งสอนลูกชายผู้เกเร ชีวิตในอดีตของเขาเต็มไปด้วยอบายมุข ดื่มเหล้า เที่ยวผู้หญิง และไร้ทิศทาง จนพ่อแม่หวังว่าการบวชจะเป็นแนวทางสุดท้ายที่คำสอนแห่งพุทธธรรมจะช่วยเปลี่ยนลูกชายให้กลับกลายเป็นผู้มีศีลธรรมได้ ในช่วงแรกของการบวชดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดี พระบวชใหม่รูปนี้ตั้งใจเรียนพระธรรม สวดมนต์ และปฏิบัติศาสนกิจเหมือนภิกษุทั่วไป แต่สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนไปก็คือจิตใจที่ยังไม่ถูกขัดเกลาอย่างแท้จริง เมื่อกิเลสในใจยังอยู่ พรหมจรรย์จึงเปลี่ยนเป็นเพียงเปลือกนอก แม้สวมครองจีวร แต่หัวใจยังไม่ออกจากโลกี พระรูปนี้เริ่มพูดคุยกับสีกาผ่านช่องทางออนไลน์ จนนำไปสู่ความสัมพันธ์ต้องห้าม ถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กันในกุฏิ ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าพฤติกรรมเช่นนี้ขัดต่อวินัยขั้นปาราชิก ซึ่งถือว่าเป็นอาบัติต้องสึกขาดจากความเป็นพระทันที แต่เมื่อหญิงสาวผู้เป็นสีกาเริ่มตั้งครรภ์ พระรูปนี้กลับมิได้แสดงความรับผิดชอบ ไม่ยอมสึกออกจากสมณเพศ มิหนำซ้ำยังห้ามมิให้หญิงสาวผู้นั้นเหยียบย่างเข้าวัดอีกต่อไป ด้วยเกรงว่าผู้คนในวัดจะจับได้ว่าเด็กในท้องนั้นเป็นลูกของตน ความผิดยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ขณะที่หญิงสาวผู้เสียหายต้องเผชิญความทุกข์อยู่นอกวัด พระรูปนี้กลับหันไปมีความสัมพันธ์กับสีกาอีกรูปหนึ่งต่อ ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เหมือนเปลี่ยนผู้หญิงราวกับเปลี่ยนจีวร ผูกพันใหม่โดยไม่คิดจะรับผิดชอบอดีตที่ตนก่อไว้ จากผู้หญิงคนแรกที่ตั้งครรภ์แล้วถูกผลักไส ทอดทิ้งให้อยู่ในโลกความจริงเพียงลำพัง สู่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับหญิงคนใหม่ ทั้งที่ตนยังคงสวมจีวรอยู่ การบวชไม่อาจล้างบาปใดๆได้เลย หากใจยังไม่เคยคิดจะชำระ ธรรมะที่แท้จริงคือการยอมรับผิด ยอมละชั่ว และมีความละอายต่อบาป แต่พระรูปนี้กลับเลือกปิดบังทุกสิ่ง เสแสร้งว่าเป็นผู้มีศีล ในขณะที่ความเสื่อมศรัทธาเริ่มซึมลึกลงในใจของญาติโยมรอบวัด ธรรมะไม่สามารถเปลี่ยนใจใครได้เลย หากผู้รับเพียงแค่ใส่ครองจีวร แต่ไม่เคยสวมธรรมะไว้ในใจ เหตุการณ์เช่นนี้สมควรเป็นบทเรียนแก่ทั้งพระสงฆ์และฆราวาส ว่าศีลธรรมมิใช่ของแต่งภายนอก แต่คือรากฐานภายใน หากใจยังเต็มไปด้วยราคะ โทสะ ตัณหา ไม่ว่าผ้าเหลืองจะห่มกายก็ไม่อาจกลบความดำมืดในใจได้เลย